เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน
น้าเลี้ยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันสดใส
อ่า
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดิน
ไอ้ตรงแปลงที่ปลูกป่าเนี่ย มีกี่ไร่นะที่ปลูกต้นไม้
มีสี่ไร่ครับ
ของลูกหลาน
สี่ไร่
เมื่อก่อนเป็นนา
ครับเป็นนา
แล้วคันนานี่ต้องดันไหม
ดันครับ
อ๋อ
ดัน แต่
เอารถตัวเองหรือรถใคร
แต่ก่อนรถตัวเองไม่ไม่มีครับแต่จ้างเขา
อ๋อ
ทุกวันนี้มีครับ
ครับ
อืม
กี่ปีแล้วอ่ะต้นไม้
ประมาณสิบสองปีแล้ว
สิบสองปี
ครับ
ทีนี้ประเด็นวันนี้อยากจะสนใจคือ ปลูกถี่ปลูกห่างเนี่ยน้าเลี้ยงประสบการณ์มาก่อนเนาะสิบสองปี
ครับ
ปลูกถี่ดีหรือไม่ดีหรือควรจะห่างยังไงหรือทำไมตัวเองปลูกถี่ขนาดนี้
แต่ผมจะได้ต้นเยอะครับอยากปลูกตีได้ได้ต้นเยอะ
อ๋อ ครับ
แต่ แต่ แต่ก่อนว่าปลูกเม็ดหนึ่งก็ มันโตใหญ่
อ่า
อืม
ครับ
แต่ผม แต่ผมซื้อ ซื้อต้นกามาก็ปลูกตีละต้นกามันเหลือเยอะนะ
อ๋อ มีที่เพาะเองมีไหม
เพาะเองครับ
อ๋อนี่เพาะเองทั้งหมดเลย
ครับ
ก็เลยมีกล้าไม้เยอะ
ครับ
อ๋อครับ เอานาลองเข้าไปดูตรงเนี้ยผมอยากเห็นเลยชัดๆนี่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  ที่ว่ามีโตไม่โตเนี่ยอ้าว
ถึงตรงนี้
เนี่ยชัดๆเนี่ย
อ่ะอันนี้ต้นสตอนี่
อ่า
ครับต้นสะเดา
ครับ
สองต้น
อ่า
เป็น ประมาณโซหนึ่งเนาะ
ศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่ง
อืมโซหนึ่ง
ศอกหนึ่ง <laughs> เอาแล้วสมัยก่อนปลูก ปลูกไม้ป่าแล้วมันมีอย่างอื่นด้วยไหมมีผักมีพริกอะไรด้วยไหม
แต่
มีพริกมีกล้วยไหม
แต่แต่ก่อนมี
มี
อันนี้กล้วยมันตายหมดแล้วครับแต่ต้นมันมันสูง
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนตรงโน้นมีแต่กล้วยนี่พี่
อืม
เต็มเลย
แสดงว่าปลูกกล้วยปลูกพริก
ครับ
ไม้ป่าก็ปลูกไปด้วยกัน
ครับ
ระยะห่างประมาณหนึ่งศอก
ครับ
อืม
อ่าพอโตขึ้นมามันเป็นยังไงอ่ะดูดิเนี่ย
ประมาณหนึ่งโซ
อ๋อหนึ่งศอก
อืม
หนึ่งศอกนะฮะเนี่ย
ครับแล้วนี่มันติดกันเลยนี่
โอ้โหมันก็มีโตและไม่โต
ครับ
โอ้ ต้นที่โตก็มีแต่
ครับ
ต้นไม่โตก็มีเอ้า
แต่เนี่ยอันนี้ต้นลิ้นจี่นี่ก็ บุพร้อมกันนี่แหละลิ้นจี่ไม่ไม่โตเลย
โอ้ลิ้นจี่ก็ปลูก
ครับ
ได้ได้กินลูกบ้างไหม
ไม่ได้กินเลย
<laughs>
<laughs> มันน้อยโพด
เออ แสดงว่าสมัยนั้นนี่มีปลูกยัดใส่กันหมดเลย
ครับยัดตะกันเลย
โอ้
นี่นี่ประมาณโซโซหนึ่งนี่แถวนี้ต้นต้นภาษา
ครับผม ศอกหนึ่ง แล้วพวกสักนี่มาปลูกที่หลังเหรอ
ครับอยู่ประมาณ ห้าปีแล้วนี่
เออ
อืม
ปลูกที่หลังนี่ตัวนี้มันโตแล้วเนี่ยตัวนี้มันปลูกที่หลัง
อ๋อแล้วนึกยังไงถึงมาปลูกอีกอยากอยากให้ทีอีกนะฮะ
อืม
ก็ ต้นกามันเหลือเยอะนะ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าทิ้งก็เสียดายอ่ะมันมีที่ปลูกก็ปลูกเสริม
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วตอนนั้นนี่รดน้ำไหม
ไม่ได้ลดเลย
เอากล้วยก็
ปลูก
กล้วยก็ไม่ต้อง
ปลูกปลูกช่วงปลูกช่วงนี้แหละช่วงหน้าฝนนี่ครับ
อ๋อหน้าฝน อืม
หน้าฝน
ครับ อืม แต่ว่าดูแลหญ้า
ไม่ยากหรอก
และต้นต้นหญ้าต้องถอนหญ้าถอนหญ้าปะ
ไม่ได้ถอน
โอ้ปลูกธรรมชาติ
เพราะใบใบมันคมนี่ก็ยาไม่มี
ครับ เอาดูตรงข้างบนมันก็โอเคนะ เนี่ยต้นที่โตก็มี
ครับ
ต้นที่ไม่โตก็มีอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆนะตัวอย่างของน้าเลี้ยงเนี่ยสิบสองปีต้นไม้ปลูกถี่ๆเพราะทุกวันนี้เขาเถียงกันเยอะว่าจะปลูกระยะเท่าไหร่ดี
อืม
ว่าเม็ดหนึ่ง
เออเมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่งก็ว่ามันใหญ่
อืม
อืม
ครับ
แต่ผมจะทดลองดูก็
เออ
ตีโพด
แต่ก็ไม่ผิดเนาะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเราจะตัดสางไปใช้บ้างก็ได้แล้วเนี่ย
ครับได้เลย
ครับผม
แต่ทางนู้นไม้แดง
เออ
ไม้แดงก็ไม้ยาง
เดี๋ยวไปดูไปดู
ครับ
นี่
มันมีบางชนิดไหมที่น้าไม่ได้ปลูกมันขึ้นเอง
ไม่มีครับ
เออแล้วอย่างพวกกระถินเนี่ยล่ะ
ปกตินี่ไม่ได้ปลูก
เออ
นี่ปกตินี่
ขึ้นเอง
มันขึ้นเองเลย
ครับ
อ๋อมันอยากมา
แต่ก้อนนี่มะพร้าวนี่ปลูกพร้อมกันเลยนี่
อืม
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแต่มา
แล้วมะพร้าวได้ลูกปะ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
มันมีแต่ร่ม
แสดงว่าไม้ป่ากับไม้ผลเนี่ยอย่าปลูกด้วยกัน ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าปลูกมันไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยเพราะว่าผมทดลองดูแล้วไม่ได้กินเลย
อืม
ครับ
แล้วมะม่วงได้กินไหมเนี่ย
มะม่วงได้กินอยู่แต่ที่ช่วงนี้ไม่มี
อืม
มันโดนล่มเยอะนะ
อ่า
ครับ
ล่มข้างบนมันเยอะเกิน
แต่ช่วง ตอน เดือนห้านี่ก็มดแดงเขามาแย่มดแดงโอ้มดแดงตัวโน้นเยอะ
อืม
แต่เจ้าของได้กินหรอก
ครับผม
เดี๋ยวคนอื่น
มาไม่ทันเขาหรอกเนาะ
ครับ
อ่าแล้วสมัยนั้นมาปลูกป่าบนคะนานี่มีคนว่าบ้าไหมเนี่ย
มีครับมี
เหรอ
แบบบ้า
เออ
พูดอย่างนี้ละถ้าพูดทำคณะก็ก็บอกว่า ข้าวอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวบอกอย่างนี้นะ
อืมอืม แล้วมันจริงอย่างไหม
ผมก็ลง
แต่มันมันได้เกี่ยวไหมล่ะ
ได้เกี่ยวครับ
อ๋อ แต่เสียหายบ้างก็มี
ครับแต่กลางคางเสียหายแต่กลางคาง
ครับผม ไปดูตรงไหนนะที่ไม้แดงทีๆทางนู้นเนาะ
ฝั่งโน้น
ฟังนี้ก็ได้นิด
อาจจะเดินลัด
นิด
ตรงนี้ก็ได้
ไปเลยก็ได้
เออรักได้เอออมเป็น
เป็นป่า
นี่มะพร้าวหอมนี่ปลูกประมาณสิบกว่าต้นนี่มันได้กินเลยนี่ นู่นตรงโน้นก็
อ๋อนี่ก็ปลูกด้วยกันมะพร้าวก็ไม่ได้กิน
ครับ มันได้กินที่นี่ นี่ฝั่งโน้นต้นต้นใหญ่ นาน
ต้นมะพร้าวก็ปลูกด้วยกันเหรอเนี่ย
ครับ
ไม่ได้กินเหมือนกัน
ไม่ได้กินเลย
นี่ก็ฝาก
ต้นไม้คุมหมดแล้วอ่ะ
คุมหมด
เนี่ยดูซ้ายมือน้าเลี้ยงเนี่ย ทีๆเลยเนี่ยเนี่ย
ครับตีตัวนี้ตีนี่
ถี่ยิบเลย
เออคืบหนึ่งยังมี
เดียว
คืบหนึ่ง หนึ่ง เออโตแล้วเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นี่ตะพุหางอย่างนี้ก็ใหญ่นี่
เออ
ประมาณเม็ดหนึ่ง
เออครับมีต้นโตบ้าง
นี่ นี่ต้นโต
โอ้นี่มันก็มีสี่ตรงนี้มันโตดี
โอ้ตรงเนี้ย
นี่พวกนี้
เนี่ยศอกศอกศอกหนึ่ง
ครับนี่ศอกศอกหนึ่งนี่
โอ้โหอันนี้เนี่ยเนี่ยนะเลี้ยงเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
นี่ต้น
เนี่ย
ครับ
ลองเอาศอกวัดดูดิ
<laughs> สวัสดิ์ศอก
มันก็มีทั้งต้นและต้นต้นใหญ่เล็กและใหญ่
ครับนี่ต้นนู้นต้นใหญ่ปลูกหางมันนี่ต้นใหญ่
อ่ะหาไปดูต้นที่
นี่ต้นผู้นี่ต้นหางเออหางนี่ต้นนี่
เอาแต่ยางนาต้นนี้มันก็ใหญ่อยู่นะไปเลี้ยงเนี่ย
ครับนี่นี่ นี่ตรงนี้หางนี่มันใหญ่ อันนี้สิบสิบปีแล้วนี่
โอ้
อันนี้มันใหญ่ <laughs> หาง
ที่ใหญ่นี่คือระยะประมาณเมตรหนึ่ง ได้ไหม
ครับประมาณเม็ดหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณประมาณเม็ดหนึ่ง
ครับ
นี่ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรว่าเอาวางไว้นี่นะ
อ๋อ ครับ
อ้อมันก็โตอยู่นะ
อืมโต
โตอยู่
เออ
นะมาดูเรื่องนี้ใกล้ๆดิ
เออมาดูฝั่งนี้ครับเออ มือที่มือกัน
จะเห็นชัดๆนี่
อืม
โห ด้านนี้ เนี่ย
โอ้มะค่าโมงก็โตนะเยอะครับ
ตรงนู้นก็ไม่สักมันตรงโตแล้วผู้หาง นี่มันหางมันใหญ่
แล้วไอ้สมัยก่อนความรู้ไปเพาะกล้าไม้นี่นะได้มาอย่างไง
มาจาก พอกำเรื่องแล้วที่นู่นกับอบรมกับพี่เลี้ยงหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ไปอบรมกับพ่อคำเดื่องเลยมีการเพาะกล้าเป็นเนาะ
ครับ
เอานะมาทางนี้หน่อยมาดูทางนี้หน่อย โอ้ยคันนาใหญ่เหมือนกันนั่น
อืม
นะเนี่ยด้านนี้ก็โตเลย
ตัวนี้
อืม เนี่ยประดู่ใช่ไหม
เห็นแล้วสะดุดตาเลยแปลงน้าเลี้ยงเนี่ย
อืม นี่เห็นไหม
ว่าทำไมปลูกถี่
เออ
ได้ขนาดนี้แล้วถี่มันก็สวยนะ
เออ
ต้นต้นเล็กก็มีต้นใหญ่
นี่ตรงนี้ เขาใบไม้เยอะมันปุ๋ยเนาะ
อ่า ครับ อ่าแล้วนาข้างๆกันนี่อันนี้ของนาเราหรือนาเขา
อันนี้ของเขา
ของเขาแล้วเราปลูกต้นไม้ถึงนี้เลยเขาไม่ว่าเหรอ
เนี่ยพูดอย่างนี้เขาไม่ได้ว่าเลยนี่ปลูกไปถึงนู้น
โอ้ ครับ เออดีเนาะถ้าเป็นบ้านอื่นนี่ทะเลาะกันตาย
ทะเลาะกัน
เออ และต้นที่ปลูกที่เพาะเองสมัยก่อนอะไรอะไรเยอะๆที่สุด
ต้น ต้นยางครับต้นยางกับปกนีต้นมะสะครับ
พี่เรียกมาดูตรงนี้หน่อย
อ่ะ เรียกว่า
มาดูเนี่ยตรงนี้หน่อยโอ้ไม้ประดู่
เนี่ย
พี่มาจับดูดิเออ
ลองโอบดูสิครับได้โอบยัง
<laughs> ได้แล้ว
เออ
อืม
นี่ ไม้ประดู่
ไปดู
ใครว่าปลูกถี่ไม่โตมันก็มีต้นที่โตบ้างอะเนาะ
ครับครับต้นตัวบ้าง
เออ ที่ตัวบางนู่นไปดูยางนาฝั่งโน้น
โน่นยางนานู่นก็สวย
อืม เป็นตาดิน
นี่ยางนานี่ นี่ต้นนี่
โอ้ย ต้นนี้เนี่ย
ครับนี่ต้นนี้
เนี่ย
นี่ต้นนี้ใหญ่
เออ
สูง
สูงชะลูดดีด้วย
สองปี ใช่
อันนี้ก็สิบสองปีใช่ไหมครับ
ครับ
อืม นั่นแหละ
นึกไม่ออกเลยว่าเมื่อก่อนมีกล้วยมีพริกกันเนาะ
แต่ก่อนนี่พริกตรงนี้ กล้วยก็มีตรงกลางนู้นก็มีแต่กล้วยเนาะ
อ๋อต้นกล้วยต้นพริก
ต้นกล้วย
อืม
แต่ <laughs> ไม้มันโตก็กลัวตายหมด
ครับ
อืมเป็นป่า
<laughs> เป็นป่า
แล้วช่วงหน้าเห็ดได้มาเก็บเห็ดบ้างไหม
ไม่ได้เก็บครับแต่ช่วงหน้า ฝนก็เห็ดปวกมันขึ้น
อ่า
เรามาเก็บแถวนี้เลยนี่เจ้าของได้กินหรอก เขามาแต่กลางคืน
ชาวบ้าน โอ้
เก็บ
เหรอ
ชาวบ้านมาเก็บให้
<laughs> ครับ
อืม
ต้นผักหวานตรงโน้นมีสองต้นเขาเก็บ
อืม
ไปกินหมด กับผมก็เลย
ไหนนะพาไปดูต้นแดงที่ทีๆตรงนู้นปะ
ไปดูต้นแดงที่ตีสี่ตรงนั้น
แล้วได้ตัดสางใช้บ้างไหมครับ
มันไม่ได้ตัดครับ ไม่เคยตัด
เอาแล้วมีแผนจะตัดบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีครับต้นโตใหญ่ๆครับ
ให้ปล่อยไปงี้ไปเรื่อยๆอ๋อ
ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ไม่ได้ตัดหรอก
อ๋อ
<laughs> ให้เป็นบ้าไปเลย
ป่าไป
ครับ
โอ้ โหใบไม้เยอะมาก
มาเยอะเลยนี่
ไม้เยอะจริงๆ
เก็บพวกมันขึ้นตรงนี้เลยนี่เขามามาเก็บแต่กลางคืน
เห็ดเห็ด
เนี่ยผมชอบมะค่าโมงเนี่ยมันสวยมากใหญ่มาก
ครับ
เออมะค่าโมง
พี่ยังจับดูดิ
เนี่ยน้าเลี้ยงนี่ใครว่ามะค่าโมงก็ตรงนะ
พี่น้าเลี้ยง
ครับตรง
อ่า
เนี่ยต้นเนี้ย
เลยนี่ตรงเลย
เนี่ยพี่เลี้ยงมาดูเนี่ยมะค่าโมงดำดี
ขามงเออนี่
ใช่
โอ้มันก็ตรงดีมาก
ตรงดีแล้วก็ใหญ่ด้วยดูคู่กับ
ดูโคนเนี่ยห่างกันประมาณ
เออ
โซหนึ่งตรงนี้
ศอกหนึ่ง
เออศอกหนึ่ง เออ
ปลูกเป็นผักเลยอ่ะ
ใช่ ดูครับ แล้วก็ห่างไปเออยางนา
อ่าอย่างเนี้ยสองต้นเนี้ยมาฮอบกับยางนาเนี่ย
มาฮอกกับยางนา
เลี้ยงนานี่
ดูสิ
นะอยู่ตรงกลางนี่นะ
เอออยู่ตรงกลางนี่เป็นยังไง
กลาง
เรียกมาโผล่ตรงนี้
อ่า
แต่ช่องกลางนี่
เออ
ครับ
วัดระยะดู
อ่าฮะ
ประมาณโซหนึ่ง
ประมาณศอกหนึ่ง
ศอกเดียว
โอ้โห
เอ อ มันก็มีใหญ่อยู่นะ
เออนี่ คือยิ่งใบไม้ก็ยิ่งทับถมเยอะเนาะโอ้โห สูงเท่าลูกนะ นี่
มันอยู่ที่ว่าถ้ามีกล้าเยอะก็ปลูกได้แหละเนาะ
ครับ
แต่พอกล้าเองได้นี่ปลูกไม่กี่ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้สมัยก่อนเป็นสระน้ำเหรอครับ
ครับ ตรงนี้สระน้ำ เลี้ยงปลาแต่ก่อนแต่ก่อนกระท่อมอยู่นู่นแหละแต่ มัน ปัวปัวกินหมด
แล้วไอ้มะพร้าวนี่ก็ปลูกปีเดียวกัน
ครับนี่พบกันเลยนี่มะพร้าวนี่
โอ้ไม่มันก็ไม่โตไปไหนเนาะ
ครับอยู่อย่างนี้แหละ
อยู่อย่างนี้
นี่ก็ผมซื้อมาตัวละห้าสิบแล้วนี่
โอ้โหตัวละห้าสิบ
ซื้อสิบ
เอาแล้วสมัยนั้นทำไมขึ้นปลูกปนกันไปอย่างเงี้ย
แต่แต่ก่อนนี่ต้นอันนี้มันมันน้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออต้นมันน้อย
โอ้ดูดิฮะเห็ด
ครับปุ๊บปุ๊บผม พร้อมกัน
อืม
เห็ดอะไรนี่
เห็ดอะไรอ่ะ
พวกเขานี่ก็กินได้นี่ก็เห็ด
ได้
เอาเห็ดแต่
ก็เห็ดอะไรเนี่ยเห็ด
เห็ดสัสเปอร์
เออสเปอร์
อื
นี่นี่นี่
ม
ภาษาไทยเขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดน้ำหมากวะ
เห็ด ครับครับเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากเออ
ครับครับเห็ดน้ำหมาก
เออโอ้ออกเต็มเลย
นี่แต่กินได้ด้วยนี่
อืม
ตาตายายยายเลยมาเห็นเอาเก็บไปต้ม
เอ
ใช
กินเลยนี่
อ
่เนี่ยแหละ
มันขึ้นแล้ว
เห็ดน้ำหมากเดี๋ยวเราเก็บไป
อืม
ครับเห็ดน้ำหมากนี่
เก็บเลยเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
ครับ
แต่ก่อนตรงนู้นขึ้นเยอะ
โอ้ยเต็มเลยนี่
เต็มเลย
เต็มเลยนะ
นั่น
เลย กินได้ตรงนี้
เก็บไปเลย
เห็ดน้ำหมากไม่เมานะ
อืม ไม่เมา
เขาดูว่าเห็ดจะเมาไม่เมาเขาดูยังไงเรานั่นเลี้ยง
อ่าถ้าเมานี่มันมีวงแหวน
โอ้เวน
โอ้
อืม
วงแหวน
อ่าฮะ วงแหวนอะไร
เทศแบบนี้ผมไม่เคยกินเลย
อ้าว
แต่แต่เขาเก็บตามตามป่าเขาเขาเขาเอามามากินนะ
อ๋อ ครับ อือฮึ เห็ดปวกยังไม่ออกมั้งเนี่ย
อยู่ยังไม่ออกดูช่วง ซาดใหญ่
โอ้ครับ แล้วว่าใครปลูกณวันนี้เนาะสำหรับคนมือใหม่เนาะน้าเลี้ยง
ครับ
ปลูกมะพร้าวกับไม้ป่านี่อย่าไปปลูกใส่กัน
ครับอย่าปูใส่กัน
เออ นี่ก็อายุสิบสองปีเหมือนกัน
ครับนี่
<laughs> ต้นละห้าสิบบาท
ครับตัวละสิบบาทมาได้กินเลยธรรมดาสามปีได้กินแล้วมะพร้าวหอมสิบปี
ซื้อมากี่ต้นครับ
อันนี้ได้กินพริกกินมะเขือก่อนแล้ว
เออสิบปีก่อน
เออไม่ได้กินโลก
เออ
เอาไว้อย่างนี้แหละ
เออเอาไว้อย่างนี้เลย เออ
นี่เราจะอยากให้มาเห็นตัวอย่างไง
นี่เยอะเลยนี่
เออ โอ้เห็ด
เห็ดเยอะเลยนี่นี่ถ้าจะเลยมาเห็นเก็บไว้หมดเลยนี่
เยอะมาก เออ
เออ
โอ้ เห็ด
นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ เห็ดนี่ก็มีเห็ดเห็ดละโง่เห็ดอันนี้ก็มี
ครับ แล้วเลี้ยงปลูกปีเดียวเสร็จเลยไหมหรือทยอยปลูกทุกปี
อันนี้ปลูก ปีเดียวแหละนี่ปีเดียวประมาณปลูกประมาณ ห้าวันเอง
อ๋อห้าวันปลูกทีเดียวปึ๊ดเลย
ครับ ปลูกเลยครับพร้อมกัน
โอ้ นี่ก็มะพร้าวอายุสิบสองปีเหมือนกัน
ครับ อันนี้ต้นต้นอันนี้อันนี้ปลูกพร้อมกันด้วยนี่
ปลูกพร้อมกัน
ต้นนี้มันใหญ่กันเนี่ยพร้อมกันนี้โอ้อะไรต้นอะไร
กระถิน
เออต้นกระถินนี่
อู้ใหญ่
ต้นนี้มันใหญ่กันต้นนี้มันใหญ่กว่า อันนี้ก็พร้อมกันกับนี่เลยนี่
ครับ
ต้นต้น
อ๋อผักหวานป่า
ต้น นี่ต้น
ผักหวาน
ผักหวานนะ
อืม
อืม
โอ้โหกระถินต้นนี้คือใหญ่แท้
มะค่าก็
อันนี้พร้อมกันด้วยนี่
โอ้
อืมสิบสองปีเนี่ยก็ใหญ่แบบเป็น
โอ้
เยอะ อืม
ตัวนี้ลมมามันกิ่งมันหักมาทางนี้นี่
ครับ นี่ตรงนี้แถวนี้ก็ชัดเลยเนี่ย
ครับครับครับนี่แถวนี้ นี่ตีกันเลย
มีล้าวหลายแถวด้วยเนาะ ตรงนี้
อืม
อืม
มีไม้ผลหลายต้นเลยที่มาปลูกยุคแรกเดียวกันนะ
มี
ที่น้าปลูก อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่า ใครปลูกไม้ผลกับไม้ป่าอย่าไปปลูกที่เดียวกันเนาะ
ครับ
ต้องแยกส่วน
ตัดทั้งใหญ่
เอานี่ก็ล็อกนี่ก็ชัดนี่นะเนี่ยนี่ก็ถี่ยิบเลย
อันนี้ก็ตีอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนู้นก็ตีแถวนู้นก็ตีแถวนู้น
ครับ ไผ่นี่ก็รุ่นเดียวกันนู่น
ครับมันเดียวกัน
อันนี้ก็ไผ่มาจูนะ
มาช่วย
ไผ่มาจู โอ้ ที่บ้านตามมานี่เขาปลูกกันเยอะเนาะต้นไม้เนี่ยบนคะนาเนี่ย
ครับปลูกกันเยอะครับ ครับ ปลูกเยอะเลย
ซึ่งส่วนใหญ่ไปอบรมกับพ่อคำเดื่องมา
ครับ ผมเลี้ยงหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ ครับ อืมไปนาไปดูของนี่ เออบางคนก็ว่ามันเสียที่อะนะไม่เสียดายมั้งเหรอเนี่ย
ครับ ไม่เสียดายครับ
เออ
อันนี้ แต่ต่อไปก็ ไม้นี่ก็ ขายได้ต้นละ เกือบหมื่นสองหมื่นนะ
อืม
ถ้าตัวใหญ่ๆต้นไม้
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเอามาดูเขตแดนที่เขาปลูกกันยังไง แล้วเขาทำไมคุยกันได้
เออ
ว่าเออ
ทำไมเขตแดนไม่ทะเลาะกัน
ติดกัน
เออ
อ่ะ
ตัวอันนี้มันตีโพด
ไม่ทะเลาะ
เออ
เออ
เนี่ยน้าเลี้ยงมาดูขอบนี่
เนี่ย มาดูขอบตรงนี้สิ เอ๊ะทำไมคนเจ้าของนี้เขาก็ไม่ทะเลาะกันเลย
แล้วคุยกันยังไงอ่ะ
เออ
คุยกันก็ว่าปูไปเลยก็บอกอย่างนี้นะ
เหรอ
ตรงนู้นผมก็ปูดิข้างขาวฉันก็ของเขา
เออ
นี่ก็ของน้าเลี้ยง
ครับ
อ้าวโอ้โห
ไปโน่นไปถึงโน่น
นาด้านนี้เป็นของเพื่อนบ้าน
ครับเพื่อนบ้าน
อ๋อ
ห่างกันแค่ไม่ถึงเมตรเลยเนาะ
ทางโน้นปูที่หลังห้ามบ่ใหญ่มาทางนี้
อืม แต่ตอนก่อนจะปลูกเนี่ยคุยกับเขาก่อนใช่ปะ
มาปู
บอกเขาก่อน
ไม่ได้บอกเลย
เอาเลย
<laughs> ปูเลยปูอย่างเดียวเลย
เออ แต่เขาไม่ว่าอะไรเนาะ
ไม่ครับได้จ้างเขาก็ดันดันดัน
อ๋อ
แต่ก่อน
อ๋ออ๋อนาเดินไปดู
อืม
เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย ปลูกชิดขอบแดนไปเลย
ครับ
แต่ต้องคุยกันก่อนนะที่ดีแล้วนะ
อันนี้ไม่ได้คุยเลย
อืมครับ
โอ้
เนี่ยต้นก็โตงามดีอะนะดูดิโอ้
เออ
อืม
เป็นสะเดาเนาะ
บางคนเขากลัวเสียข้าวมากเลยนะ
ครับ แต่ผมบอกว่าถ้า กิ่งมามาทางนี้ก็ตัดเลยตัดเลยบัวอย่างนี้นะ
อ๋อ
ตัด
ครับ
เผาถ่านเผาอะไรนะ
อืมอืมครับ เอาตรงนี้ของข้างในเป็นของน้าเลี้ยง
ครับ
อ่าไปดูหน่อย
ถึงโน่น
บางคนเขาไม่อยากให้ปลูกหรอกเขาว่ามันเสียข้าวครับ
<laughs>
เนี่ยดูตรงขอบนี่ก็ได้
ครับ
แล้วตรงขอบมันเสียข้าวจริงไหม
ไม่ค่อยเสียครับ ไม่ค่อยเสียตรงนี้ก็ไม่เคยเสีย
อืม ครับ
ก็แดดมาทางนี้ก็มาทางนี้แดดมาทางนี้ทางนี้
อ๋อ
ก็ส่องแดดนะ
ครับ โอ้ จะเห็นตัวอย่างของจริงแล้วปลูกถี่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเห็นเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้ใครจะปลูกถี่ปลูกห่างก็แล้วแต่มีกล้ามากน้อย
ครับ
กับความชอบ
ครับความชอบ
ครับ เออ แต่นาเดินไปดูก็ได้ข้างใน <coughs> แล้วคะนานี่ควรจะกว้างสักกี่เมตรดีครับ
อันนี้ ประมาณ เม็ดกว่าเลยมันเม็ด
อ๋อ
กว่า
ครับผม อืม อ๋อของน้ำมาถึงนี่เลย
ครับ
ยาวมันนี่
โอ้
มันคันนาโบราณเลยเนาะ
<laughs>
มีป่า
มีป่ามีนามีป่ามีป่ามีนา
ไม่นา ครับ
อืม
แต่ช่วงนั้นก็เอาปลามาปล่อยนี่แหละปลาตะเพียนปลาอะไรช่วงหว่านข้าวเสร็จ
จากคันนาโล่งๆนะนี่
ครับ
สมัยก่อนเนาะ
อันนี้สะเดานี้ปลูกด้วยหรือเปล่า
ครับ ไหน
เนี่ย
สะเดา
นี่ปลูก
ปลูกปลูกหมดเลย
ปลูกปลูกหมดเลย
โอ้โห
อืม
โอ้
ร่มรื่นดีเนี่ยครับ
เออ
แค่นั้นดี
นี่แหละนาโบราณเนาะ
อืม
ต้นต้นกระเจียวก็ได้กิน
มีผักมีอะไรบนคันคูเนาะ
นี่ก็ถือว่าพามาให้พี่น้องดูของจริงแล้วกัน ส่วนใครจะปลูกทีปลูกห่างหรือไม่อยากปลูกก็แล้วแต่เขาอะไรเนาะ
ครับ
เออแล้วแต่ชอบ
ความชอบ
โอ้โห บ้านอุ้ย บ้านตามานี่เหมือนโรคระบาดนะเนี่ย
ไม่ได้ ครับ
เนาะปลูกป่าบนคันนาตามๆกันเยอะมากเลย
ครับ
อืม นี่เตรียมจะไถหว่าน
ครับ วานรอน้ำแห้งก่อน
ครับผม อืม อันนั้นเลี้ยงมีอะไรแนะนำพวกมือใหม่บ้างที่สนใจปลูกป่า
แนะนำเขาดู
แนะนำให้ปลูกถี่ปลูกห่างหรือจะยังไงดีครับ
เออ อืม
ผมอยากบอกว่า ปลูกห่างประมาณเม็ดหนึ่งมันโตเร็วนะ
อืม
อืม
แต่ แต่ผมปลูกมันตีโพดซอกหนึ่ง
เออ
อืม
แต่มันมันโตช้าเนาะ
ครับ
อืม
ครับนี่ก็ ถ้าใครอยากปลูกก็ปลูกประมาณห่างประมาณเม็ดหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม อ่าโอเคขอบคุณครับน้าเลี้ยงสวัสดีครับ
ครับ ครับ
อ่า
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย